สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็เหมือนเคยครับเหมือนเคยครับ วันนี้ผมจะมาพาทำ quest คำขอครับ quest นี้นะครับความเปลี่ยนแปลงของป่าผลึกแก้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปรับ quest กันก่อนเลยนะครับ quest นี้จะเป็น quest ที่เราต้องหาเองนะ มาถึงเราก็รับ quest ได้เลยครับ quest นี้ผมว่าได้ของดีอยู่นะครับ quest คำขอนี่ผมแนะนำให้ทำให้ครบนะ ทำให้หมดเลยหลังๆมันจำเป็นด้วย พอรับ quest มาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดไปที่ตรงนี้ครับ เดินพิชิตนี่ก็ ผมแนะนำนะครับเปิดพิชิต ให้เยอะที่สุด เปิดพิชิตให้เยอะที่สุดนะครับเพราะมันเพิ่มหลายอย่างนะ ทำให้ตัวเราโหดขึ้นด้วย พอเรามาถึงนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไป อยู่ข้างหลังบ้านนะครับ เราก็กด ก็เป็นอันเสร็จเควสครับ ก็จะได้หินอันนี้มา10 อันหลังๆที่ใช้เยอะมากนะครับหินนี้ผม แนะนำเลยว่า ให้ทำทุก quest นะครับ quest คำขอ เดี๋ยว quest อื่นเดี๋ยวผมก็จะมาลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มแบบ ทำ quest คำขอลง quest คำขอให้เยอะที่สุดที่แบบ อันที่แบบหายากๆหน่อยนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็เป็น ยังไม่ชำนาญอาจจะผิดพลาดอะไรไปก็ขอ กราบอภัยมันที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ